สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ ใครยังจำยายหรั่งได้ไหมครับ ยายหรั่งนะครับเนาะเวลาเพิ่นฝันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลข3ตัว เรื่องราวที่ว่าผมจะเล่าเนี่ยครับ ไม่ได้เกี่ยวกับยายหรั่งหรอกครับแต่ว่าเกี่ยวกับหลานชายยายหรั่ง ยายหรั่งครับแกฝันแล้วก็เล่าความฝันให้หลานฟัง แล้วหลานก็ไปซื้อเลข665ตามหลานแล้วก็หลานแต่ละคนครับ3คน ได้โชคจากความฝันยายหรั่งคนละแสนคนละแสน แล้ว หลานน่ะ ปีใหม่ครับจะกลับมา <coughs> หายายหรั่ง หนึ่งในนั้นครับหลานของยายหรั่ง งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เขาถูกเลข เขาเลยทัก มาหาผมส่วนตัว แล้วเขาก็บอกว่า เขาถูกเลข665และก็งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเขาถูกเลข32เขาฝัน เกี่ยวกับแฟนของเขาครับ ซึ่งอายุแฟนก็คือ32ปี แล้วงวดนี้ น้องผู้ชายคนนี้ครับหลานของยายหรั่ง เขาฝัน ถ้าหากว่าเป็นฝันต่องวดได้ไหม มันก็ตอบไม่ได้ครับ เพราะว่า น้องเขาฝันคืนวันที่31เขาฝันคืนวันที่31แล้วเขาฝันว่า มีพระ จากไหนไม่รู้มาเคาะประตูห้องเขา เคาะเสียงดังมาก แต่ น้องผู้ชายไม่กล้าเปิด ได้แค่เปิดแง้มหน้าต่าง แล้วก็ส่องดู เห็นเป็นพระ มายืนเคาะห้องอยู่ในยามวิกาล ถ้าหากว่าพูดถึงเวลาประมาณสักตีสองตีสามน่ะมายืนเคาะอยู่หน้าห้องประตู แต่ว่าน้องผู้ชายเขาไม่กล้าเปิดประตูเพราะเขากลัว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระรูปนั้นเป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมถึงมาเคาะห้องได้ น้องเขาไม่รู้เขาก็เลยไม่กล้าเปิดประตูให้กับพระรูปนั้น เคาะนานมากๆกลัวมากๆเวลาประมาณตีสองตีสามผมเลยไม่กล้าเปิดประตูให้พระ เพราะว่าผมก็กลัวเหมือนกัน นี่คือความฝันของหลานชายของยายหรั่ง เพิ่นอยากเล่าความฝันให้ฟังครับ ก็เลยคิดว่างวดนี้ อาจจะมาให้โชคอีกไหมผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมฝัน ถ้าหากว่าเป็นฝันต่องวดได้ไหมคือน้องเขาฝันคืนวันที่31ครับ แล้วก็รุ่งเช้ามาเขาก็มาถูกเลข แต่ไอ้ที่ว่า32นี่คือน้องเขาฝันเห็นแฟนของเขาเนี่ย อาบน้ำ แล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า เดินวนเวียนอยู่ในห้อง ซึ่งอายุแฟนเนี่ยก็คือ32ปีอันนี้คือเขาฝันก่อนหน้านั้น แล้วไอ้ที่ว่าฝันล่าสุดเนี่ยคือน้องเขาคิดว่า มันน่าจะมางวดถัดไป ก็คืองวดวันที่16พฤศจิกายน67นี่แหละ น้องเขาเลยคิดว่าน่าจะมั่นใจตรงนี้มากกว่า เลขนะครับ เลขห้องที่ว่าพระมายืนเคาะห้อง เลขห้องเนี่ย มันจะเป็นเลข 35/25 35/25 นี่คือเลขห้อง ส่วนอายุของน้องผู้ชายที่ว่าเป็นเจ้าของห้อง อายุ27ปี27แต่แฟนของเขาเนี่ยคืออายุ32ปีเขาห่างกันกับแฟนเขา ประมาณ5ปี6ปีเขาบอก นี่คือความฝัน ถามว่าต่องวดไหมผมก็คิดว่าน่าจะต่องวดหรือเปล่าครับเพราะว่าเขาฝันก่อนเลขออก แล้วก็มันเป็นเลขตัวนี้ เลขที่ห้องน่ะคือพระมาเคาะห้องน่ะในยามวิกาล 35/25 นี่คือเลขที่ห้อง อายุน้องเขาคือ27อายุแฟนเขา32ปีแต่ว่าอายุแฟนคือออกเรียบร้อยแล้วคือเลขล่าง ฝันงวดก่อนเขาฝันก่อนหน้านั้นก็ฝันว่าเห็นแฟนตัวเองคืออาบน้ำแล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเดินเปลือยอยู่ในห้อง เขาก็เลยไปซื้อเลข32ซึ่งมันทำให้เขาได้โชค ยายหรั่งพูดกับผมว่าหลานชายแทบจะ ไม่รู้จักผมเลย ไม่เคยแทบจะถูกเลขเลย แล้วเขาก็ได้ตุ้มไปกับผมประมาณได้เดือนครึ่งแล้วมั้ง เขาก็ถูกครั้งแรกเลยก็คือ65แล้วก็ถัดมาแล้วก็มาถูกล่าสุดก็คือ32นั่นแหละครับผมก็เลยถามว่า ได้หลายบอ เขาก็บอกว่าได้ไม่ค่อยเยอะหรอกพี่ได้ประมาณ 50,000 ถูกเลข32ได้ 50,000 บาท เพื่อเขาไม่ได้ซื้อเยอะนะครับ ผมถามน้องเขาว่าซื้อเยอะไหม เขาก็ซื้อแค่อายุแฟน32ปี32 23แล้วก็ซื้อเลขที่ห้อง3525เพราะว่า เห็นแฟนเดินเปลือยกายอยู่ในห้องตัวเองเขาก็ซื้อ ภายในห้อง แล้วก็งวดนี้เขาก็ฝันว่ามีพระมาเคาะประตู อยู่หน้าห้องแต่เขาไม่ได้เปิดให้พระเข้ามานะเพราะว่าเขากลัว เขาก็เลยได้แค่ แอบมองดูอยู่หน้าต่าง แต่ไม่กล้าเปิด น้องเขาก็ยังมั่นใจว่า งวดนี้ ผมคิดว่าน่าจะมาเกี่ยวกับห้องหรือเปล่า อายุแฟนผมออกแล้ว แล้วงวดนี้จะมาอายุผมไหม27นะครับ ถามว่าเป็นเลขหลายหางไหมไม่ครับ งวดเมื่อกี้น้องเขาก็ซื้อเลขอายุ ของแฟนก็คือ32แล้วก็เขาก็ไปซื้อเลขห้องก็คือ35แล้วก็25ด้วย งวดนี้น้องเขาก็เล็ง เลขห้อง 35/25 แล้วก็อายุตัวเองก็คือ27แค่นี้ครับ จะมาบนมาล่างคือไม่รู้แต่ที่รู้คือน้องคำว่า ผมก็ได้โชคมา 2-3 งวดแล้วตั้งแต่ได้ของมงคลไป สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือยายหรั่ง ยายตัวเองครับกลับบ้านปีใหม่ไปนี่คือจะต้องไปหาแกแล้วก็เอาตังค์ไปให้แกใช้ด้วย เขาไม่เคยถูกเลขมาหลายงวดมากๆแล้วก็ เขาอาจจะได้โชคแค่อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้นะครับอันนี้คือผมก็ไม่ ได้ว่า มีปาฏิหาริย์อะไรครับเขาอาจจะแค่ความบังเอิญก็ได้งวดนี้ครับ น้องชาย หรือหลานชายของ ยายหรั่ง เขาก็บอกว่าเขาขอ ไว้เก็บไว้ให้เขาด้วยนะเดี๋ยวเขาจะ สั่งอีกรอบหนึ่ง แต่ก็คือเขาสั่งไปแล้วครับสั่งกับผมไปส่วนตัวแล้วก็คือไม่ได้เกี่ยวกับยายคือเขาสั่งไปเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็บอกว่าให้ผมเก็บไว้ให้ตอนสิ้นปีอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมเขาจะกลับมาแล้วก็เขาจะเอาไปให้ ญาติๆแล้วก็พี่น้องเขาอยู่ที่ บ้านนอกเช่นเดียวกัน เขา ก็เล่าความฝันให้กับ อยู่แถว กรุงเทพเพื่อนเขาฟังเหมือนกันแต่ว่าเพื่อนเขาก็ ไม่รู้จักผมเหมือนกันเขาก็เลย ประมาณว่า ยังไม่ค่อย มั่นใจ ประมาณนะครับ ใช่ครับคนที่ว่าไม่รู้จักเราเขาก็ไม่เชื่อเรา ประมาณนะครับนี่คือ หลานชายยายหรั่งครับ เขาไม่รู้จักผมเลยเพราะเขารู้จักเพราะว่ายายครับเล่าให้ฟัง เอาเป็นว่าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องเชื่อผม ให้เชื่อตัวเองนะครับ วันที่16พฤศจิกายน67ครับ ดวงใครดวงมันโชคใครโชคมัน ปาฏิหาริย์หรือโชคลาภก็ขึ้นอยู่กับตัวเองนะครับเนาะแล้วก็ ลองจดไว้ครับพิจารณาดูครับ16พฤศจิกายน67ขอบคุณหลานชายยายหรั่งมากๆครับผม